ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อลัน เชียเรอร์ แฮร์รี่ เคน และเวย์น รูนีย์คือ สาม นักเตะที่ยิงประตูได้หลายที่สุดในพรีเมียร์ลีกตลอดกาล โดยเริ่มจากอันดับที่หนึ่งนั้นก็คือ อลัน เชียเรอร์ เจ้าของสถิติดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ประตู อลัน เชียเรอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับแบล็กเบิร์นในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่จะย้ายไปค้าแข่งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมบ้านเกิดของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และได้ประกาศแขวนสตั๊ดในปี สองพันหก คนต่อมานั้นก็คือนักเตะที่เป็นตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวย์น รูนีย์ยิงประตูรวม หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดอายุที่เขาได้ค้าแข่งอยู่กับทีม และยิงประตูในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดได้ สองร้อยแปด ประตู ก่อนที่รูนีย์จะย้ายออกไปค้าแข่งอยู่นอกลีก และประกาศยุติการค้าแข่งไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันเวย์น รูนีย์ก็ได้เป็นผู้จัดการทีม ดี ซี United ทีมจากเมเจอร์ลีกของสหรัฐ คนต่อมานั้นก็คือ แฮร์รี่ เคน ศูนย์หน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปัจจุบัน ประตูแบบเรียลไทม์ แฮร์รี่ เคนยิงได้ในตอนนี้แม่น สองร้อยกับสาม ประตู แต่แอดมินได้เก็บข้อมูลตอนที่แฮร์รี่ เคนนั้นยิงได้ สองร้อย ประตู ฉะนั้นในคลิปนี้แอดมินจะขอยกสถิติ สองร้อย ประตูของแฮร์รี่ เคนมาเปรียบเทียบ เริ่มที่การลงสนาม อลัน เชียเรอร์ลงสนามทั้งหมดในพรีเมียร์ลีก สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นัด และยิงได้ สองร้อยหกสิบ ประตู เวย์น รูนีย์ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นัด และยิงได้ สองร้อยกับแปด ประตู แฮร์รี่ เคน สามร้อยกับสี่ นัด และยิงได้ สองร้อย ประตู ข้อต่อมานั้นก็คือเวลาในการยิงหนึ่งประตูหรือเวลาต่อประตูนั่นเอง อลัน เชียเรอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเก้า นาทีในการยิงหนึ่งประตู เวย์น รูนีย์ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปด นาทีในการยิงหนึ่งประตู แฮร์รี่ เคนใช้เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า นาทีในการยิงหนึ่งประตู ในส่วนของข้อนี้แมนแฮร์รี่ เคนที่เฮ็ดได้ดีที่สุด โดยใช้เวลาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า นาทีในการยิงหนึ่งประตู ตามด้วยอลัน เชียเรอร์ และห้อยท้ายด้วยเวย์น รูนีย์ที่ใช้เวลาหลายสุดในการยิงหนึ่งประตู ข้อต่อมานั้นก็คือการยิงประตูจากลูกจุดโทษ อลัน เชียเรอร์ยิงได้ ห้าสิบหก ประตู คิดเป็น สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เวย์น รูนีย์ยิงได้ ยี่สิบสาม ประตู คิดเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แฮร์รี่ เคนยิงได้ สามสิบ ประตู คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในข้อของการยิงจุดโทษ อลัน เชียเรอร์ยิงได้หลายที่สุด ตามด้วยแฮร์รี่ เคน และห้อยท้ายโดยเวย์น รูนีย์ ข้อต่อมาการยิงประตูด้วยข้างซ้าย อลันเชียเรอร์ยิงไปได้ ยี่สิบ ประตู คิดเป็น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวนลูนี่ยิงไปได้ ยี่สิบหก ประตู คิดเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แฮร์รี่เคนยิงได้ สี่สิบ ประตู คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของข้อนี้นั่นก็คือการยิงประตูโดยข้างที่บ่ถนัด หรือว่าง่ายๆนั่นก็คือยิงซ้ายได้ขวาดี เป็นทางแฮร์รี่เคนที่เฮ็ดได้ดีกว่า โดยยิงได้ สี่สิบ ประตู คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดของ สาม คนนี้ ตามด้วยเวนลูนี่ที่ ยี่สิบหก ประตู คิดเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และห้อยท้ายโดยอลันเชียเรอร์ยิงได้ ยี่สิบ ประตู คิดเป็น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การยิงประตูโดยข้างขวา อลันเชียเรอร์ยิงได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประตู คิดเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ลูนี่ยิงได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ประตู คิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แฮร์รี่เคนยิงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตู คิดเป็น หกสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การยิงประตูด้วยข้างที่ถนัดได้หลายที่สุด แน่นอนเป็นทางอลันเชียเรอร์ที่ยิงได้หลายที่สุด ตามด้วยเวนลูนี่ และห้อยท้ายด้วยแฮร์รี่เคน ข้อต่อมาการยิงประตูด้วยหัวหรือการมงทำประตู อลันเชียเรอร์ยิงไปได้ สี่สิบหก ประตู คิดเป็น สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากประตูทั้งหมด เวนลูนี่ยิงไปได้ ยี่สิบสอง ประตู คิดเป็น สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากประตูทั้งหมด แฮร์รี่เคนยิงได้ สามสิบเจ็ด ประตู คิดเป็น สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากประตูทั้งหมด ในข้อของการที่ยิงประตูด้วยหัวนั้น ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นทางแฮร์รี่เคนที่เฮ็ดได้ดีกว่าอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามโดยอลันเชียเรอร์ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และห้อยท้ายที่เวนลูนี่ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในข้อของการยิงประตูนอกเส้น สิบแปด หรือการยิงประตูด้วยระยะไกลนั่นเอง อลันเชียเรอร์ยิงไปได้ สามสิบห้า ประตู คิดเป็น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เวนลูนี่ยิงไปได้ ยี่สิบเก้า ประตู คิดเป็น สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แฮร์รี่เคนยิงได้ ยี่สิบสี่ ประตู คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ การยิงประตูนอกเส้น สิบแปด หรือการยิงประตูด้วยระยะไกล เป็นทางเวนลูนี่ที่เฮ็ดได้ดีที่สุด อยู่ที่ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามโดยอลันเชียเรอร์ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้อยท้ายโดยแฮร์รี่เคน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในข้อของการยิงประตูในเส้น สิบแปด หรือการยิงประตูด้วยระยะไกล อลันเชียเรอร์ สองร้อยยี่สิบห้า ประตู คิดเป็น แปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เวนลูนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ประตู คิดเป็น แปดสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แฮร์รี่เคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประตู คิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในข้อต่อมานั้นก็คือ แฮตทริก อลันเชียเรอร์เฮ็ดไปได้ สิบเอ็ด แฮตทริก เวนลูนี่เฮ็ดไปได้ เจ็ด แฮตทริก แฮร์รี่เคนเฮ็ดไปได้ แปด แฮตทริก ในข้อของการเฮ็ดแฮตทริกได้ที่สุดต้องยกให้อลันเชียเรอร์ตามด้วยแฮร์รี่เคนที่ แปด แฮตทริก และเวนลูนี่ที่ เจ็ด แฮตทริก ต่อมานั้นก็คือ Assist อารันเชลเลอร์เฮ็ดไปได้ หกสิบสี่ Assist และเวนลูนี่หนึ่งร้อยกับสาม Assist แฮร์รี่เคน สี่สิบสี่ Assist ในข้อของการเฮ็ด Assist หรือการช่วยเพื่อนร่วมทีมทำประตูนั้น เป็นทางเวนลูนี่ที่เฮ็ดได้หลายที่สุด ตามด้วยอารันเชลเลอร์และห้อยท้ายด้วยแฮร์รี่เคน นี่ก็เป็นรายละเอียดการเปรียบเทียบของทุกประตู ที่นักเตะทั้งสามยิงได้ แต่ถ้าจะบอกว่าให้เก่งกว่ากันนั้นคงจะบอกได้ยาก เพราะนักเตะนั้นได้ค้าแข้งในยุคสมัยที่ต่างกัน และอยู่ในทีมที่แตกต่างกัน รวมถึงสไตล์การเล่นของนักเตะและตามแท็กติกของโค้ชที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างการแอสซิสต์เป็นเวนลูนี่ที่เฮ็ดได้ดีที่สุด โดยนำห่างอลันเชลเลอร์และแฮร์รี่เคนอย่างสิ้นเชิง แต่ในเรื่องของการยิงประตูหลายที่สุดนั้น แน่นอนต้องยกให้อลันเชลเลอร์ ส่วนในเรื่องของการยิงประตูที่หลากหลายบ่ว่าจะเป็นการทำประตูด้วยหัว การโหม่ง ยิงซ้ายได้ขวาดี ต้องยกให้ทางแฮร์รี่เคนที่เฮ็ดได้ดีที่สุด สุดท้ายในบรรดาสามดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกนี้ ในความคิดของท่านผู้ชมคิดว่านักเตะคนใดคือที่สุด ก็สามารถแสดงความคิดเห็นนำกันได้ ก็จบลงไปสำหรับ อี พี นี้ ถ้าท่านผู้ชมมักคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปสำหรับ อี พี นี้ขอบใจที่ท่านรับชม